ก็ร้อนใช่ไหม
โอ้ยร้อน
อุ้ยเหมือนกระจกเหมือนกระจกเงาเลยนะนั่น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 
โอ้โห
เขา
อันนี้คุณยีนมา
เจ้าของเขาสวยเชียว แต่ว่า ไม่ได้เลยร้อน
เอาโก
โกรีบโกรีบมาก
โกเปิด
โอ้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสบายดีครับ ครับ เสือ ครับ โอ้เสือชุดสโลงเลยเนาะนี่เนาะ <laughs> ครับ มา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  โอ้ครับผมเยี่ยมเลยครับ ฮอดที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับช่อง มนต์โอมชาแนลนะครับผม
อำไปทั่วเลยเนาะ
ลุงบอกว่าเวรกรรมจริงมันจะยสมอนลุงบอก
โอ้ยอย่าเพิ่งเลยลุง
อัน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 ผู้ให้มันยังไงเขาเป็นลูกสาว
เห็นใครก็ลูกสาวไปหมดเลยสมอน
โอ้พ่อใหญ่เสือ ใส่ชุดนี้เลยโอ้คือพ่อใหญ่เนาะ
มาสุรินทร์ครั้งแรกใช่ไหม
โอ้ย มาตอนนั้นฮอดท่าตูมเนาะ
อ๋อ
อ่า
ตอนมาส่งบ่าวต้น
ครับผมแมนแมนฮอดท่าตูมแต่ว่าสุรินทร์นี่เพิ่งมาถึงเป็นครั้งแรกอะลีสวัสดีครับสวัสดีครับผม อ๋อนั่นนั่น
ไม่ยัง
ฝากไว้ในพ่อ
โอ้ ดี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 
ข้างบนข้างบน ข้างบน
ตัววาย เลย ของพี่เตียงเดี่ยวเนาะ
จากนี้ไป บ้านลูกกี่กิโล ดูหรือยัง
เขาจะเอาวิว พวกเราไปสิย่างออกไปทางนาพวกเราไปท่าทุ่งนา
ก็ทราบว่านะครับเป็น ที่พัก ที่เพิ่ง ดำเนินการนะครับแล้วก็เป็น คณะแรกนะครับที่ได้ เข้ามาพักในครั้งนี้นะครับผม สวยงามครับ
เขามาจนจะมีเมียได้แล้วมั้งหรือว่าแอบมีแล้วไม่รู้ดิ
ยังไม่มีเลยหาแถวนี้
ครับมาไม่ใส่สมุนกับเรา ต้องใส่นี้เปล่าเอกลักษณ์เปล่า เออต้องหาให้เรานะ
เสือต้องหาหาชุดสุรินทร์ให้ลุงเด้อ
พรุ่งนี้ต้องใส่สโลงไปออกงานเปล่า เที่ยว
มันอยู่ใกล้พม่าผมได้ฉลม
ไม่ผ้าขาวม้า ของสุรินทร์สวยมากโพะ ใช่ค่ะถ้าลุงใส่ ใส่ชุดสุรินทร์
เพราะว่าผ้าไหมดังที่สุด
ผ้าไหมสุรินทร์เนาะ
เออมีอะไรดีระเบิดดังที่สุดเด้อ สุรินทร์ก็
เขาบอกใจสมอนดี
เป็นคำขวัญที่ คำขวัญของอำเภอขวาวศรีนครินทร์ก็ อะไรนั่นแหละ ผ้าไหมอะไรนะ ผ้าไหมงามประคำสวยอะไรน่ะ
อันนั้นอันนั้นของจังหวัดสุรินทร์คำขวัญจังหวัดสุรินทร์ใช่ค่ะ
อ๋อจำไม่ได้
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
อยู่สกลนานลืมคำขวัญจังหวัดสุรินทร์แล้ว
ลูกสาวสวย
อันนั้นนครปฐมครับ
อย่าไปเชื่อยายสมอนนะ
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวสวยนะ
สมอนเขาบอกแล้วอย่าไปเชื่อ
<laughs>
อาใครอยู่ห้องไหนเด้อ
ห้องห้องที่เหลือเหรอ ไอ้ ประเดิมห้องที่เหลือเหรอ ห้องรวม
อันนี้ถามจริง ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครั้งแรก อ่ามีอยู่ในเมือง แต่เป็นรายเดือนจ้ะ
ค่ะอ๋อ
สิบแปดห้องสามชั้น
ค่ะ อันนี้เปิดใช้บริการนี้คือครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ครั้งแรกจ้ะ
โอ้
รายวันครั้งแรกแต่ว่ารายเดือนอยู่ที่ในเมืองแล้ว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้มีทั้งหมดกี่ห้องคะคุณแม่
สิบสองห้องจ้ะ
สิบสองห้อง
สวยงามพรีเมียมมาก
โอเคราคาเป็นกันเองนะคุณแม่เนาะ
แล้วเปิดได้สองวันเราเข้าไปอยู่
ราคาถูกมากค่ะ
จ้ะจ้ะ
จ้า
แม่กระซิบนี้
เปิดได้สองวัน
อืม
จ้า
เฉพาะที่นอนหลังเท่าไหร่
เฉพาะที่นอนนี่แพงมากไม่อยากพูดเดี๋ยวไม่เชื่อ
อ่าพูดเลยค่ะแม่พูดเลย
ให้ไปให้ให้มาดูเลยค่ะ ให้มาดู
ต้องไปนอนดูเองใช่ไหม
นะสิบสี่ต้องไปนอนดูเองค่ะ
พูด
แม่พูด
บอกบอก
เลยแม่พูดเลยพูดเลยค่ะ
เลยค่ะหนูจะได้เชื่อค่ะแม่
ไม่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 ต้องบอก ไปดูต้องดูเองเลยค่ะ
พูดเลยจะได้นอนพื้น
ต้องดูเองสุดยอดมากใช่
อ๋อต้องนอนเอง
ต้องไปดูเองแล้วก็นอนดูเอง
โอ้เฉพาะเตียงนะเพื่อนบอ
หลับ
ที่นอนอย่าง
กว่าราคา
ลึกหลับสบาย
เดียวไม่
สูงมาก
มาก
เกี่ยวกับเตียงที่นอนอย่างเดียวสอง
เตียงสวยมาก
เตียง
หมื่น
โอ้เอา
สวยแล้วก็หนา
ดีมาก
เอาเอาเอาไปทางพี่น
มาก นอน
ที่นอน
วัดไปทางพี่น
สบายมาก
ดีมาก
วัดเจ้า
ค่ะ
เท่าที่นอนมาเนี่ย
เมื่อกี้เราผ่าน
ที่นี่ดีที่สุดแล้วค่ะ
เอ่อถ้าเปรียบเทียบนะ
แม่แม่เข้าตรงนี้เลยแม่เข้าไป
เมื่อเมื่อกี้ผ่านมามีข้าวหลาม
ข้าวหลามบ้านท่าศิลา
เมื่อกี้ผ่านมามีมีข้าวหลามลืมเมียขาย
อ๋อเหรอ
ลืมเมีย
ชวนพ่อฟื้นซื้อพ่อฟื้นบอกบ่ซื้อบ่ซื้อ บ่ลืมเมียพ่อฟื้นอ่ะ
นะคะ
บลืมแม่ไหน
จ๋า
บอกพ่อฟื้นพ่อฟื้นมีข้าวหลามลืมเมียบ่
หนูพูดว่ายังไง
พูดได้พูดแนะนำ
ซื้อ
ที่นอนเนี่ยต้องบอกว่าที่นอนดีมาก
ห้องได้เลย
ที่นอนของหนูดีมากค่ะหนูใช้อย่างดีที่สุดทุกอย่างเป็นของดีที่
ราคาเท่าไหร่ครับ ที่นอนเฉพาะที่นอน
ไม่อยากบอกเลยค่ะโกหกต้องเห็นก่อนแล้วต้องดูก่อน
นี่อย่างนี้
หนาสิบสี่นิ้วค่ะ
สองหมื่นสอง
เฉพาะที่นอนเตียงเท่าไหร่
เตียงก็แพงค่ะ ของโลตัสทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเตียงโลตัสมันแพง
เตียงเท่าไหร่
ใช้อย่างดีหมดเลยค่ะหนูใช้ของ เอส ซี จี ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์หรือว่าที่นอนทุกอย่าง
ใช่เนี่ยแพงมาก
ไม่เป็นไรค่ะหนูทำให้ลูกค้าได้ของที่ดีที่สุด
พอเข้าไปห้องปุ๊บนี่ประทับใจแล้ว
ใช่ค่ะ
โซฟาก็สวย
โซฟาก็อย่างดีค่ะ
เออ
มีค่ะ
ดูนี่โซฟาอยู่นี่แล้วใครออกมาเดินมาข้างหน้าห้อง
โอ้ไปรีบไปใช้บริการเรานะ
ครับผมครับผม เออไป
หนูไม่รู้ว่าลุงพลจะมาไม่งั้นหนูแต่งตัวสวยกว่านี้ อะไรนะ หนูไม่รู้ว่าลุงพลจะมาด้วย หนูก็เลยถ้างั้นหนูแต่งตัวสวยกว่านี้
อ้าวก็บอกอยู่แล้วก็บอกอยู่แล้ว
ไม่ยอมบอกบอกว่าไม่มา
จะได้เซอร์ไพรส์ไง
ว่าลุงพล
ฮะเออไม่ได้บอกว่าไม่ได้มาเนาะ
แม่แม่แม่ยายกับแม่บ้านอ่ะยายภาษาสุรินทร์บ้านอ่ะ
จ๋า พูดสวย
อ๋อสวยบอก
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการเดินทางมาถึงที่พักนะครับ ชื่อว่า โรงแรมคุณยีนโฮเทลนะครับ อยู่ที่ อยู่ที่อำเภอจอมพระเนาะเสือเนาะ นะครับเป็นบ้านเกิดของทางเสือเองเนาะ นะครับ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อำนวยอวยพรทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์มนต์โอมโฮมทรัพย์ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับผม